สวัสดีครับทุกคนผม XKG ครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มเกโรเกโรนั่นเองเนี่ยก็มันเป็นตัวใหม่นะที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟเลยนั่นเอง มันเป็นตัวใหม่นะครับเพิ่งเข้าเซิร์ฟเลยนะฮะก็ตัวเกโรเกโรเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยน meta ครั้งใหม่นะซึ่งผมจะมาสุ่มมัน และมีเพื่อนมันมาขิงผมนะฮะด้วยการสุ่ม ที่แบบได้ไวนะครับ150ใบคือมันได้เลย คือถ้าผมสุ่มเลยเนี่ยการันตี180ใบนะครับก็ การันตีมันอยู่ที่180ใบ นะเนี่ย180ใบก็คือได้ตัวมันแน่ ผมจะไม่เอาการันตีนะครับผมบอกเลย และคือผมจะได้ก่อนมันด้วยผมจะ ได้ตอน <laughs> ไหนดี10ใบแรกแล้วกันอ่ะดูซะไอ้น้อง ดูซะ เฮ้ยโอ้โห SR ออกตัวแรกเลยฮะ ตัวอะไรวะ ไม่เป็นไร10ใบแรกอาจจะยังไม่ได้นะครับ ไม่ โอ้โหเกินไป มันออก SR 2ตัวเนี่ยมันเกินไป ถ้าผมสุ่มแบบการันตีนะถ้าเราแบบหมดไป180ใบผมจะเหลือ90ใบเนี่ย91ใบสิโอเค รอบที่2ฮะ คือตัวเนี้ยผมเพิ่งบอกในคลิปที่แล้วนะว่าผมจะรีมันทิ้ง ถ้าผมได้กิโลนะ แล้วไงอ่ะ เหมือนจะไม่ได้รีอ่ะ <laughs> ขอคือ ฉันไม่ได้อะไรดิอันนี้หน้ากากหวานอันนี้ผมแบบก็อยากได้อยู่นะก็โอเคเอาไว้ฟาร์มนะ เอาไว้อัพไว้ฟาร์ม10ใบต่อไป นี่หมดไปกี่ใบแล้ววะเนี่ย อ๋อหมดไป40ใบแล้ว สลามไหม สีทองยังไม่ออกเลยอะแย่ ใบที่80เฮ้ยแต่ได้ SR ทุกอันเลยนะมันควรดีใจปะวะเฮ้ย มันไม่ควรโอ้โหแล้วเฮ้ยผมไม่อยากได้แล้วผมไม่อยากได้แล้วหน้ากากหวานอะ ขอกิโลกิโลฮะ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  ออกทีเถอะเว้ย ผมเห็นบทพูดมาจากเพื่อนแล้วนะผมอาจจะรู้เลยอะผม ถ้าเห็นบทพูดแบบสีทองแบบผมแบบเพื่อนก็คือผมรู้เลย เฮ้ยมัน เอาจริงดิ ไม่เอานะเหลือ90ใบเหรอกูไม่เอานะครับเพื่อน ไม่เอานะ ออก ไม่ออกถามจริงออกเลย Hammerhead เกินไป เอ้ยรอบนี้ต้องออกแล้วปะ สีทอง วู้ ก็ ไม่พูดเยอะอะก็ถ้าพีดูคลิปนี้อยู่นะ กี่ใบวะ <laughs> แต่แบบ ถ้าพีดูคลิปนี้อยู่ก็ดูเอา พี่บอกว่าพี่ได้150ใบใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาไปดูก่อนว่าผมได้ภายในกี่ใบ เอ้า90ใบเองเหรอ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย90ใบเองเหรอ <laughs> อยากขิงเลยครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ก็ได้กิโลแล้วอะ แล้วไงต่อวะ คลิปสั้นอีกแล้ว คลิปสั้นอีกแล้วเลย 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 เดี๋ยวคอมโบคือปลดน้อยมากๆนะ ต้องมีโคเกสึต้องมีเมทัลได โอเคเดี๋ยวผมอัพเวลให้มันก่อนแล้วกัน อัพไปอัพไป เพื่อนผมเห็นมันต้องร้องไห้แล้วอะแบบ โอ้ยเกินไปแบบมันได้เร็วเกินมันได้เร็วเกินไอ้คนคนเนี้ย ก็ผมจะเอาแค่3ดาวนะกิโลมันเปลี่ยนมันเป็นตัวเปลี่ยน meta ก็จริงนะซึ่งมันเปลี่ยนน้อยมากๆเลยนะ เอ้ยมันเปลี่ยนเยอะนะครับแต่ว่า ว่ายังไงอะ คือ ผมจะพูดยังไงดีฮะ คือตัวมัน แบบว่า เอามายืนเอาคอเฉยๆอะไม่ได้เอาอย่างอื่นเลยนะ คือตัวมันสำคัญที่คอครับ คอมันดีมากคอมันโกงนะฮะ คือผมมีปัญหาเรื่องกระป๋องนะครับอัพเวลนี่แหละไม่ค่อยมีใช้นะ สีม่วงแล้วฮะช็อตนี้ น่าจะเอาให้เวลเท่าผม จะทำให้ พลังมันแซงคอผมจะทำให้พลังมันแซงคอเด็กนะครับ ก็คือให้พลังมันมากกว่าเด็กอะเอาง่ายๆ ของอัพน่าจะพอนะเท่าที่คิดถ้าจะมากกว่าเด็กก็คือเวลแบบ70เลยนะฮะ ก็ยาวๆอะ อัพเวลยาวๆ ขวดเอกพี่พอปะวะ เออนั่นน่ะดิขวดเอกพี่จะพอปะเนี่ยเฮ้ย ขวดเอกพี่พอหรือเปล่า ถามตรงๆขวดเอกพี่มันจะพอหรือเปล่า โอ้ไม่ต้องขวดเอกพี่อะตอนเนี้ย อันเนี้ยจะพอหรือเปล่า ใบรับรองอะไรเนี่ย เอ้า ขาดอันเดียวเกินไปปะ เกินเบอร์ ดีนะไม่ยังไม่ได้ไปทำโซนรายวันตรงนี้โถ แต่ที่จริงก็ใช้เพชรซื้อไปก็ได้ไม่ต้องซีเรียสเลยขนาดนั้นเพราะว่าครู ผมจะกดแค่ครั้งเดียวพอแหละเพราะมันขาดอีกอันเดียว ผมไม่ได้ฟาร์มไปรับรองพวกนี้เลยวะ แย่จัดเลยนี่สีทองนะ กรอบทองเวล70เรียบร้อย ไป เดินทางถึงเวล70 70 70 70 70ไปดิ ขึ้นกรอบทอง อันที่หนึ่งอันหนึ่งละคอเด็กบัล เวล70ใช่ไหมโอเคผมเอาแค่เวลเท่าเด็กไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวเอาให้เวล75ไปเลยก็ได้ ใช้ขวดนี้นะขวดนี้จะไวกว่านะ โอเค สัก กง skill นี่ก็ต้องปั้นแหละ ผมดองอันนี้ไว้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าดองไว้น้อยไปปะเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมอาจจะดองน้อยไปนะ ผมว่าผมอาจจะดองน้อยไปอ่ะจริงๆ อ้าวต้อง3ดาวก่อน ก็ต่อดีครับ ต้อง2ดาวหรือ3ดาวนะ2ดาวป่ะ ผม ไม่มีเศษฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัพเวลเฉยๆแล้วกัน โอเคครับไป ก็พลังน่าจะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าพลังมันจะเท่าเด็กไหมแต่ถ้าไม่เท่าเด็กก็ ชิวๆอะชิวๆผมบอกเลยชิวๆเครื่องแหลกปะเนี่ยผมว่าเครื่องผมแหลกแน่ก็ทนดูไปก่อนนะ ที่ผมว่าไม่พอจริงอ่ะคือไอ้พวกนี้เว้ย ไอ้อะไรนะตังผมเยอะอะ8 ล้าน8 ล้านเหลือ7 ล้านแหละ ไวปะ ไวดิที่จริงเก็บไว้ให้ยุงนะไอ้พวกเนี้ย โห เนี่ยผมบอกว่าผมจะย่อยฟูบุกิอ่ะ เนี่ยผมพูดเนี่ยผมพูดว่าผมจะย่อยฟูบุกิไงผมแบบ พูดแล้วไม่คืนคำไง ผมเป็นคนไม่คืนคำครับทุกคน เดี๋ยวนะเทคอัพถึงเวลอะไรวะ12เลยเหรอ พอป่าวะครับเนี่ย น่าจะได้ประมาณ11นะ หมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมายถึงไอเนี่ยหมดแล้ว แย่นะ แย่แล้ว เดี๋ยวย่อยฟูบุกิก่อนนะฮะ เอาเด็ก เอาฟูบุกิออกก่อน ฟูบุกิโนในทีมละ ทุกคนครับ ดีอ่ะ อันนี้คืนค่า 100% คืออะไรอ่ะแล้วถ้าผมไม่กดอ่ะ เดี๋ยวมันต่างกันไงวะ เดี๋ยว ถ้าไม่คืนค่า 100% มันต่างกันยังไงครับ อ่ะผมคืนค่า 100% แล้วกัน อันนี้ก็ต้องคืนค่าด้วย ไม่ต้อง 100% ก็ได้เนาะ เสียเพชรเพิ่มอีกแล้วครูฮัลโหล กิโลฮะอัพต่อฮะอัพต่อต้องให้สุด กิโลผมต้องสุด ที่จริงก็ไม่ต้องสุดก็ได้นะครูนะ อ่ะเอาประมาณเดี๋ยว เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีของเอา แล้วก็ส่วนเซตเนี่ย ผม เอ้ยเดี๋ยวลืมอันนี้ไปได้ยังไง อัพให้เต็มกดยัดให้เต็มผมจะเอาแค่เวล70ก่อนแล้วกันทุกคน เอาแค่เวล70ก่อนนะ ขึ้นมา 7,000 แล้วพลัง โอ้ใช้อันนี้บ้าง ผมจะเอาแค่เวล70นะฮะตอนนี้หยุดที่59นะ คือผมขอเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้คือฟูบุกิ อ้าว แล้วทำไมอันนี้มันไม่ได้คืนวะ วะดึก อ๋อมันขาดคืนค่าลีอ่ะ ผมยอมเสียเพชรนะฮะเสียไปเลยเพชรอะ เสียไป คืนค่าฟูบุกิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวอัพดาวแป๊บนึงนะ ต้องอัพดาวนะฮะ ขึ้นไป2ดาวแล้วกันนะ กิโลผม ขึ้นมา 5,900 ขึ้นมาอ้าว 2,400 เองเหรอ ขึ้นมา 5,300 ขึ้นมาอีก 1,000 อ่ะ what the fuck ทำไมขึ้นน้อยจังอะครับฮัลโหล เดี๋ยว ขึ้นน้อยไปไหมผมขอเอาอันนี้ให้สุดเลยแล้วกัน อุ้ยมันเสียเยอะไปเปล่า สุดกว่าเด็กยังอ่ะ ยังนะยังไม่สุดกว่าเด็กนะ ขาดอุปกรณ์นะ ขาดการ์ด buff ด้วยการ์ด buff นี่ผมจะ คือผมไม่มีการ์ด buff ดีๆเท่าไหร่นะแต่ว่าจะใส่เลือดให้มันนะ เพิ่มพลังไงอีก100เพิ่มน้อยจังวะ ผมไม่ได้ฟาร์มให้อ่ะ เดี๋ยวแล้วก็ใส่ไปก่อนนะ โอเค ไม่ได้จัดไม่ได้ฟาร์มอะไรดีไปเลยนะ แล้วก็ยังไงดีอะ เปิดไม่ได้มันต้อง3ดาวก่อนโค้ใจเย็น เนี่ยถ้าจะเอาอันเนี้ย3อันเนี่ย เอ้ยถ้าจะเอาเป็น3ดาวอ่ะอันนี้มันต้องแบบ ว่า เขาเรียกว่าอะไร ต้องมีเศษประมาณ25เศษนะฮะ มี25เศษผมยังมีเศษไม่พอเนาะก็ปล่อยไปก่อน แล้วก็อุปกรณ์นี่ตอนแรกกะจะเอาของแทงท็อปนะ แต่เพื่อนบอกว่าให้ใส่อัศวินไปก่อน ต้นเกมเขาบอกว่าถ้าทีมขาด damage ให้ใส่อัศวินไปก่อน งั้นเดี๋ยวผมมาเช็คชุดอัศวินนิดนึงแล้วกัน โห ไม่มีชุดดีๆด้วย <laughs> ไม่มีชุดดีๆด้วย อันนี้ ผมไม่มีชุดดีๆก็ช่างมันแล้วกันนะ จะยืมของแทงท็อปดีเหรอ ผมเหมือนมีชุดอัศวินอยู่ปะ ไอตัวนี้ใส่ชุดอะไรอยู่ อ๋อ อันนี้คือชุดที่ผมเตรียมให้มันนะ คือ มันยังไม่ได้สุด มันยังไม่ได้สุดสุดหรอก แต่มันก็พอได้ ก็พอใส่ไปก่อนได้ เอาผมก็จะเอาแทนแบบชุดนี้ไว้เลยแล้วกัน เมื่อกี้ชุดของ ชุดสูทใช่ปะ แล้ว ของอันนี้ ของที่ผมใส่อ่ะ คืออันนี้ใช่ไหม ผมก็ใส่ให้มันไปก่อน ทาบูนี่ผมก็จะถอดออก ผมก็จะหาอันแบบ ใส่ไปก่อนอ่ะ ผมแบบ เฮ้ยกางเกงไม่ค่อยดีนะจริงๆแล้ว กางเกงนี้เก็บไว้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องถอด นิกไทเนี่ยต้องถอด ผมให้กิโลเลยนะ คือผมถอดของไม่ให้กิโลเลย กิโลผมต้องใส่เซตแทงนะฮะ ใส่อันนี้ อันนี้อัพเผื่ออัพดาวไปนะ กดผิด อันนี้เลือดเปอร์เซ็นต์ อัน ผมถอดอันไหนมาวะ ผมไม่ได้ถอดนะอันนี้ ผมไม่ได้ถอด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใส่ โจมตีความเร็วไปก่อนแล้วกัน ใส่ไปก่อนแล้วโจมตีความเร็ว อันนี้ของสำคัญนะ อันนี้ของดีเลย เพิ่มอีก 5% นะฮะ เพิ่มมาอีกนะฮะ พลังผม ตอนนี้เกียร์โลก็พลังจะนำแล้วนะ จะดับเด็กแล้วอีกนิดเดียว คือผมจะจัดให้นำเด็กเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรมาก ผมจะอัพให้เวลประมาณ50ทุกชิ้นแล้วกัน เอ้ย60ดีกว่า เพราะเงินทำไมถึงไม่อัพให้แบบสุดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเงินไม่พอนะ ผมแบบเงินผมว่ามันก็หายากอยู่นะ60นะ60ทุกชิ้นนะ อ้าว อัพผิดอ่ะ เอา65ทุกชิ้นแล้วกัน ดูดิ เงินไหล อ้าว การ์ดอันนี้ไม่พอนะ การ์ดไม่พอไอ้บ้า อันนี้เอาแค่เวล20ก็พอนะ ไม่ได้ฟาร์มการ์ดเอาเวลมา แย่จัดเลย กิโลยังไม่นำฮะ ทำไงดีทุกคน ผมต้องทำให้พลังกิโลนำอ่ะ ผมไม่รู้จะทำไง ขออาบาลีอีกรอบ อีกขั้นเลยแล้วกัน ฟืบ อ่ะ ขาดอีก500ให้ตายเถอะ อ่ะ พอแล้ว อ่ะ พลังกิโลผมนำเด็กเป็นที่เรียบร้อยฮะ ส่วนทีมที่จะจัดนะ ผมจะเปลี่ยนคอไปเลย แน่นอนว่าจะเอาเด็กออกนะ ซึ่งพลังผมอาจจะน้อยลงนะฮะ อ้าว แล้วทำไมใช้คอมันไม่ได้ อ๋อ เพราะว่าผมแบบสายต่อสู้เยอะไปนะฮะ ผมจะใช้นี่อยู่นะ ส่วนสายพลังที่ผมจัดมาเนี่ย มีราชาน่านฟ้านะ เอ้า กดผิดนะ อะตอมิกผมยังจะใช้อยู่นะฮะ ซึ่ง จะเอาแทงท็อปออก แล้วก็จะเอา เด็กออก มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะฮะ แค่นี้ฮะทีมใหม่ผม อันนี้จัดแบบไม่ได้คิดอะไรละ อันนี้เพิ่งคิดเมื่อกี้ว่าจะจัดแบบนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนมันมาลุ้นเองนะว่าผมได้ที่กี่ใบ ฮ่าฮ่า ก็90ใบอ่ะ